อย่าเอ็ดไป จะพามาเอาใบกะเพรากะเพราแหล่หรือกะเพราสีม่วงนั่นเอง นี่คือกะเพราแหล่หรือกะเพราสีม่วงของเรานะคะใบอีตูไทยนั่นเองนะคะไปดูไทยบ้านๆอีตูไทยพันธุ์บ้านๆสีแหล่สีม่วงนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมคะ ไม่ค่อยจะมีนะคะ พี่สีแหล่สีม่วงของเรานะคะ เกิดตามธรรมชาติด้วยนะคะ เกิดในทุ่งหญ้าน้องวัวนะคะ วันนี้ทิชาก็จะพามาตัดกะเพราตัดกะเพรานะคะ พร้อมแล้วอุปกรณ์นี่คือที่ใส่ <laughs> เอาหมวกมาใส่เลยค่ะ เอาหมวกมาใส่เลยนะคะ วางไว้ตรงนี้เลยนะคะ เอาหมวกมาใส่แล้วเราก็ตัดเลยตัดเลยนะคะ ทุกคนตัดเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็จะพามาเอากะเพรากะเพราแหละกะเพราม่วงเรานี่เองนะคะ ทุกคนนี่นะคะนิชาก็จะพามาเอานะคะ ทุกคน เห็นไหมคะเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมกะเพราแหล่กะเพราม่วงของเรานะคะ ทุกคนนะคะนี่เอาซะหน่อยนะคะ ทุกคนเอาซะหน่อยนะคะ นี่ เห็นไหมคะนิชาก็พามาตัดกะเพราแหล่กะเพราม่วงของเรานะคะ ทุกคน นี่นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยว เราก็จะมาเก็บนะคะ เก็บเขาพอได้แล้วนะคะ ทุกคน ฉุนมากฉุนมากนะคะ ใส่กะเพราเนี่ยค่ะผัดเผ็ดหรือใส่กะเพราดีรับรองว่าอร่อยรสจัดจ้านมากๆเลยนะคะรสจัดจ้านมากๆเลยเราใส่ไหนใส่หมวกค่ะใส่หมวกนะคะ <laughs> ใส่หมวกนะคะ มีหลายต้นด้วยแต่อยู่ในในพงหญ้านะคะ ทุกคนอยู่ในพงหญ้าเราก็ต้องแบบว่าเราก็ต้องอ่ะนะคะ คอยดูเขานะคะ อยู่ในพงหญ้านะคะ เรานะคะ เอามือเก็บก็ได้นะคะ เอามือเก็บก็ได้อยู่นะคะ ทุกคนนี่นะคะนิชาก็จะเด็ดนะคะนี่มือเด็ดก็ได้นะคะ นี่นะคะ แบบว่าถ้ามือเราแบบว่ายุ่งๆนะคะ ไม่ว่างเราก็ เราก็ไม่ต้องตัดเราก็เด็ดเอานะคะ เด็ดเอานี่นะคะนิชาก็เด็ดเอานะคะ ทุกคนนี่นะคะ สวยๆเลยนี่นะคะ กินชุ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 นนะคะ กินชุนชุนเลยกะเพราม่วงกะเพราแหล่นะคะกะม่วงกะเพราม่วงกะเพราแหล่ของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนใส่กะเพรากินแล้วก็ผัดเผ็ดผัดกะเพราอร่อยจี๊ดจ๊าดแน่นอนที่สุดเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ มีหลายต้นอยู่มีหลายต้นอยู่เอาใส่หมวกกันเลยนะคะ ทุกคนมีหลายต้นนะคะ เอาใส่หมวกกันมาเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะมีอีกแล้วกะเพราแหล่กะเพราม่วงอยู่ในอยู่ในป่าตรงนี้นะคะ มีอีกแล้วนะคะ มีอีกแล้ว วางไว้ตรงนี้แหละค่ะนะคะ วางไว้ตรงนี้ นะคะ วางไว้ตรงนี้นะคะ ต้นนี้เราวางไว้ตรงนี้แล้วเราก็เด็ดกันนะคะ เด็ดกันนะคะ เดี๋ยวก็เอาไปเกิดตามธรรมชาติเกิดในสวนหญ้าของเรานั่นเองนะคะ อันนี้เราไม่ไถกบนะคะ เพราะว่าเขาจะได้เกิดแล้วก็เอา ดอกเขานะคะ จะได้เป็น ต่อไปในปีต่อไปนะคะ จะได้ ต่อยอดในปีถัดไปนะคะนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ กำลังสวยนะคะกำลังสวยนี่นะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวตัด ตัดนิดนึงตัดนิดนึงปิ๊กปิ๊กปิ๊ก นี่นะคะ ได้แล้ว นี่ได้แล้ว <laughs> อุปกรณ์ใส่นะคะของเรา อุปกรณ์ใส่ของเรานะคะกะเพราแหละกะเพราสีม่วงของเรานะคะ วันนี้เราก็พามาเก็บกะเพราที่ไม่ได้เรียกว่าสวนนะคะนี่เป็นสวนหญ้านะคะไม่ใช่สวนผักสวนครัวนะคะ แต่เขาก็เกิดค่ะ แต่ก่อนก็เคยเอามาปลูกแล้วหลังจากนั้นเขาก็แพร่พันธุ์ออกมานะคะเขาก็ขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์ออกมาเห็นไหมคะทุกคนกะเพราแหล่กะเพราสีม่วงนะคะ นี่นะคะ หอมฉุนมากๆ อืมหอมฉุนมากๆนะคะ หอมฉุนมาก